ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปา
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนะฮะที่เป็นหลักฐานยืนยันเพราะว่ามีคน มักจะพูดนะครับว่าวัดนี้เป็นวัด ที่เป็นหลักฐานว่า คน เลยนะครับคนจังหวัดเลยคือ คนสองวัฒนธรรมหรือวัฒนธรรมไทยเลยก็คือ จะเป็นวัฒนธรรมทางลาว กับเหนือผสมกันนะครับก็คือล้านช้างกับล้านนา นะฮะ คือคนเหนือเนี่ยต้องสังเกตว่าคนเลยเนี่ยต้องสังเกตว่าเขาอยู่กึ่งกลางระหว่างอีสานกับเหนือ จะจะเหนือก็ไม่เหนือจะอีสานก็ไม่อีสานเขาจึงเรียกวัฒนธรรมไทยเลยนะฮะ ฉะนั้นวัดที่ผมมาเนี่ยก็คือวัดศรีคุณเมืองนะฮะจากข้างนอกที่เราถ่ายมาเนี่ย เราจะเห็นทันทีว่าเป็นศิลปะผสมและก็เป็นตัวยืนยันได้ว่าที่นี่คือวัฒนธรรม ที่ผสมระหว่างเหนือกับ ลาวจริงๆเอาดูจากวัดนะฮะ ลักษณะวัดเนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ เป็นศาลาแบบเนี้ยนะฮะ ศาลาแบบเนี้ยแล้วก็บริเวณด้านนอกที่เป็นรูปศาลาวัดแบบเนี้ยมาจาก ศิลปะทางเหนือนะผสม ส่วนลาวอ้าวลาวมีอะไรมั่งอ้าวเราดู เพื่อนๆลองดูพระพุทธรูป องค์นี้ฮะเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆพระพุทธรูปองค์เนี้ยนะศิลปะแบบเนี้ย นะคือศิลปะจากล้านช้างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวเราเถิบไปใกล้นิดนึง นะเห็นไหม แบบเนี้ยเป็นศิลปะทาง ล้านช้างแน่นอนนะฮะเนี่ยคือการผสมอย่างถ่องแท้แล้วยังมีอีกหลายๆจุดนะฮะที่ผมจะให้ดู นะ คือพระเป็นของ ลาวและ หลังคาเป็นของล้านช้างแน่นอน นะครับเนี่ย เนี่ยลักษณะลายต่างๆผสมกันแบบเห็นแบบชัดเจน นะฮะระฆังอ่ะระฆังเป็นของลาว นะเห็นไหม ระฆังเป็นของลาว อ่าจิตรกรรมฝาผนังก็เป็นของลาว นะแต่หลังคาผสม เป็นของทางเหนือนะฮะ นะครับ นะอันนี้เป็นหลักฐานยืนยันได้เลยว่า วัดที่นี่คือวัดผสมนะครับ ระหว่าง ล้านช้างกับล้านนา เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม ลักษณะทรงแบบเนี้ย เป็นวัดทางเหนือแน่นอน แต่พระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปทาง ทางลาวนะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
ำระจิตของตนให้ขาวบริสุทธิ์